ตอนนี้เป็นช่วงแบบอวดของ สองพันสิบเก้า กินของของใหม่ <laughs> โอ้โห iPad Pro ใหม่มาแล้วค่ะ <laughs> มีความสุขมากนะคะ เพราะว่าตัดสินใจในการซื้ออยู่นานมาก แล้ววันนี้เราได้ตัดสินใจสำเร็จแล้วนะคะ <laughs> เฟื่องซื้อเป็น iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วค่ะ สั่งตรงจาก apple dot com slash th นะคะ ก็จะเป็นราคาไทยมาถึงเรียบร้อยนะคะ จริงๆ สั่งครบเซตเลย สั่งแบบพร้อมกับคีย์บอร์ดภาษาไทยที่เป็นแบบ magnet ติดด้วย แล้วก็มาพร้อมกับ Apple Pencil สลักชื่อเฟื่องลดาด้วยนะคะ แต่ได้มาแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูกันก่อนละกันนะคะ ทุกวันนี้ก็คือใช้คอมเป็น MacBook Pro สิบสาม นิ้ว ปี สองพันสิบห้า ซึ่งค่อนข้างหนักในการที่แบบหิ้วไปไหนมาไหนอะไรอย่างงี้ใช่ปะคะ ก็เลยแบบอยากจะได้อุปกรณ์สักอันนึงที่พกพาได้ตลอด คอมเมนต์งานได้อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มาใช้แบบอาจจะอยากให้มันกึ่งๆแทนคอม พอเป็นโจทย์กึ่งๆแทนคอมซะหน่อยเนี่ย หลายคนก็บอกว่า Surface ดีไหมอ่ะก็มีสาย Surface อันนี้มันไม่สามารถแบบแทนคอมได้ มันคือแบบแท็บเล็ตที่ทำงานได้ดี สเปคสูงแต่แบบ Apple จะมาบอกว่ามันใช้แทนคอมได้เนี่ย ก็อาจจะไม่จริงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราไปเล่นเราก็ชอบ interface ของ Apple อ่ะว่ากันมา <laughs> เรามาแกะกล่องกันค่ะ นี่ค่ะ แกะตรงนี้อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว ธรรมดาเราก็แบบเวลาเรา unbox ก็ชอบแบบกรีดโหดๆเนี่ยว้ายได้กลิ่นไหมคะกลิ่นของของใหม่ <laughs> และนี่คือโฉมหน้าของ iPad ที่ดีที่สุดแห่งศตวรรษ โอ้ยดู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  <laughs> แล้วเราจะมาลอกกันนะคะ โอ้โห อือหือชึบจับจับรินไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ดูสิคะ เบามาก คือที่เฟื่องชอบอันเนี้ย คือเพราะว่ามันเบาแล้วมันก็หน้าจอเท่ากับ MacBook Pro สิบสาม นิ้วของเฟื่องเลย เอาเป็นว่าเฟื่องชอบแบบจอใหญ่ๆ แล้วก็แบบถือได้เบามาก และนี่ค่ะเห็นไหมคะ มันก็มีเหตุผลของมันค่ะ นี่คือพอร์ต Type C นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Apple รุ่นแรกที่ไม่ใช่ Mac ที่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามมาใช้แบบที่ชาวบ้านเขาใช้กัน ปกติต้องเป็นพอร์ต Lightning ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี C นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับนู่นนี่นั่นได้ อ๋อ อันนี้อันนี้เราซื้ออะแดปเตอร์มาด้วย คือเขามาส่งเหมือนเดียวกันนะ ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวมาแกะเพราะว่ามันเป็นเอ่อพอร์ต ยู เอส บี C นะคะ ซึ่งต่อกับได้หลายอย่าง เดี๋ยวมา Review อีกทีละกัน ตอนนี้เป็นช่วงแบบอวดของ สองพันสิบเก้า <laughs> อันนี้ก็จะมีที่ชาร์จนะคะ เป็น fast charge ชาร์จเร็วนะคะ สายชาร์จนะคะ <laughs> Type C ทั้งสองด้านค่ะ ขอบคุณค่ะ Apple ยินดีด้วยนะคะ ใครมี Type C คุณได้ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ เข็มจิ้มซิมค่ะ เพราะว่ารุ่นที่เฟื่องเลือกซื้อนั้นเป็นรุ่น cellular นะคะ เพราะเราเคยมีประสบการณ์สำหรับการซื้อ iPad mini อันแรกที่แบบอยากประหยัดงบประมาณกับการใช้ Wi-Fi อย่างเดียว ซึ่งไม่ค่อยได้เกิดประโยชน์นะคะ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะชอบใช้ cellular ไปด้วยนะ นี่ค่ะ รุ่นที่เฟื่องเลือกซื้อนะคะ คือรุ่น สิบสองจุดเก้า มี cellular สองร้อยห้าสิบหก เบามากจริง แบนมากจริง เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องให้ดูกันนะคะ ซึ่งเราก็จะมี iPad ที่เราสามารถสแกน Face ไอ ดี ได้นะคะ และนี่คือการได้หายใจครั้งแรกของน้อง มาแล้ว Hello Swipe to open นะคะ เราก็เลือกภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ English ค่ะ Quick Start นะคะ คือจริงๆ ถ้าเรามี iPhone iPad ก็มาเอาอยู่ใกล้ๆกัน แล้วเขาก็จะแบบสามารถ set up ได้เลย ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย คือเขาก็มีข่าวจากสื่อต่างประเทศแหละ เพราะว่ามันบางและมันเบาใช่ไหม เขาบอกว่ามันอาจจะแบบงอได้ ไม่งอ อ่ะเล่าก่อนรุ่นนี้มันเป็นรุ่นแรกที่สแกน Face ไอ ดี แบบแนวตั้งและแนวนอนได้ ห้ามซูม password ค่ะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปซื้อของ มาแล้วนี่ค่ะ สวยงามอร่างช่าง ซึ่งเดี๋ยวตอน Review อีกทีนะคะ เราก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ครบเซตนะคะ คีย์บอร์ดและ Apple Pencil ใหม่ ราคาค่าเสียหายนะคะสำหรับการซื้อสิ่งนี้ของเฟื่องนั้น total ก็คือบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะคะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทนะคะ แต่เราก็มาหักค่าใช้จ่ายบริษัทไง ก็ถือว่าเป็นการซื้อมา Review ใช่ไหม <laughs> ดังนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีแต่แพงมากชิปประมวลผลแรงนะคะ เล่นแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนึงละกัน ส่วนตอนนี้ใครอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ จะได้มาลองเล่นนะสิ่งนั้นหรือใครมีแอปแนะนำใช้ iPad อยู่แล้วก็บอกมาได้นะคะ นี่ก็มีความหวังว่าจะยก Mac ให้พี่เติ้ลนะคะ แล้วก็เอานี้มาใช้ เดี๋ยวดูกันค่ะ เราติดตาม Review ด้วยไปแล้วค่ะ เจอกัน อย่าลืมกดไลค์ subscribe see first สั่นกระดิ่ง แล้วก็ติดตาม ไอ จี ที วี ด้วยนะคะ ไอ จี เฟื่องลดานะคะ F A U N G L A D A ค่ะ ไปแล้วค่ะ แรปโยบาย